สวัสดีค่ะผู้ปกครองทางบ้านและเด็กๆทุกๆคน วันนี้ครูจิก็มาในหน่วยบ้านแสนสุข แต่ว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ แต่ก่อนอื่นที่เราจะทำกิจกรรมสร้างสรรค์เนี่ยครูจิมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปพบกับที่เด็กจิ๋ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องบีมวันนี้น้องบีมจะมา เล่นดินน้ำมันไปซื้อมาร้าน20 บาทถูกมากเลยมีต้องหลายสี อ้าวมีสีอะไรบ้างลูก
นี่แกะออกมาแล้ว
มีหลายสีเลย
เอาน้ำมันแล้วก็คุณไม่ต้องแล้วน้ำมัน
นี่มีแม่พิมพ์มาให้ด้วย เอาไว้สำหรับนวดดินน้ำมันใช่ปะ ไหนแม่ลองนวดดินั่นไงนี่อย่างเงี้ย นี่
สวัสดี ลูกบอลจะเป็นลูกบอลน่ะ ลูกบอล
นี่ไม้
ลูกบอล ลูกบอลน่ะลูกบอล ลูกบอล
ดินน้ำมันปั้นเป็นลูกบอล
เนี่ย
ตึงตึงตึง
รูปอะไรครับลูก
ตึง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 
นี่รูปอะไร
ก็สอง
โอ้โหโอ้โห
อ้าว
เหมือนเรือเลย
หลุดอ่ะ
ไม่ใช่ที่แกะให้เป็นแป้น
อ๋อ อะไรอ่ะรูปอะไรอ่ะ
ตึงตึงตึง
เหมือนเรือ
ตึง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 
แต่ดินน้ำมันจะเหนียวกว่าแป้งโดนะ ติดมือเหมือนนึบ
เอา
กลมๆก่อน
ปัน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 
ก็นี่ทำเป็นดอกไม้ไงลูก
นี่นะ
คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะน้องๆอันนี้เล่นดินน้ำมัน แล้วก็มีแป้นพิมพ์อย่างนี้เล่นกับน้องบีมน้องบีมชอบนะคะเด็กๆก็เล่นได้อันนี้ราคาไม่แพงนะ20 บาทก็สนุกได้นะคะ
อ้าวเป็นยังไงคะหลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอไปแล้วแต่วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของครูจินะคะให้เด็กๆนะคะปั้นแป้งโดหรือปั้นดินน้ำมันเป็นรูปบ้าน หัวข้อของคุณครูว่าให้เด็กๆปั้นเป็นรูปบ้านเด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้อย่าลืมถ่ายรูปและส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะวันนี้ครูจิก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ